ราชัยยิงก็เต็มแรง
โอ้นะ
สุดท้ายทีมสปอร์ตแฟนชนะ 5-4 ใช่ไหมฮะ
ชนะไปใช่สู้กันสนุกเลยนะคะ
นี่สปอร์ตแฟนนี่พี่ซิโก้เป็นโค้ชนะครับแหมพี่ซิโก้นี่ชนะทุกรายการเลยไงเนี่ยฮะ
นะโอ้โห ฮอตมากนะวันนั้นคนขอถ่ายรูปกันสุดฤทธิ์แล้วก็ในเกมชิงชนะเลิศพี่แจ็คกี้คะ
ครับก็อัสสัมชัญธนบุรีแชมป์2สมัยติดกับสุรศักดิ์มนตรีซึ่งถ้าได้แชมป์ก็จะเป็นแชมป์แรกในประวัติศาสตร์นะครับแต่ถ้าสัมทนได้ก็มาสเตอร์ธรสรภูมิเนี่ยนะฮะทำทีมได้แชมป์มา2สมัยแล้ว
นี่ ค่ะ
ก็จะเป็น3สมัยซ้อน สันติชัยผลรักษาซึ่งเป็นผู้ช่วยนะฮะอาจารย์สกลเก้งประเสริฐเนี่ยพาทีมชุด15 ปีไปอังกฤษ ถ้ามาไปตอนนี้นะฮะโอ้โห
<laughs> ชนกันพอดี
ก็ดีเลย
ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยนะคะก็เป็นอัสสัมชัญธนบุรีค่ะที่เด็ดขาดกว่านะคะ
เด็ดขาดกว่า คือนี่เมื่อสักครู่นี้นี่เป็นจังหวะที่สุรศักดิ์มนตรีจ่ายบอลพลาดเองแล้วก็โดนฉกไปได้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วพีรัตน์ปทุมทองก็ยิงเข้าไป
ซัดเข้าไป นำ 1-0
ช่วงพักครึ่งมีมินิคอนเสิร์ตจาก The Rich Van Toy ค่ะให้ทายว่าวัยรุ่น2คนที่เป็นพิธีกรเนี่ย
นี่ว่าเปิ
เพลินมากค่ะ
ดเวทีนี่
<laughs>
ออสออสเนี่ยเพลงนี้เขาดังมาก
ใช่ไหมใช่ไหม
เขามีเพลงใหม่มาด้วยเนี่ย Bisman Toy
มีเพลงใหม่มาด้วยนะคะก็เป็นมินิคอนเสิร์ต
นี่เขาแน่นอนมากครับ มาช่อง7 บ่อยเลยของดัง
เมื่อเช้าก็เห็นมาที่ช่อง7นะคะมาประชาสัมพันธ์
อ่ะใช่ไหม นี่
นี่ก็สนุกสนานกันไป
เพลงนี้ฟังกี่ครั้งก็ยังสนุกเหมือนเดิมอ่ะออสออส
<laughs> เพื่อความสนุกสนานนะใช่ไหมคะแอดแอด <laughs> แหม
แต่คุณยายชื่อ แอดแอด พี่แอด
แหม
แม่
แล้วก็เนี่ยค่ะมาดู พอครึ่งหลังโอ้ทำประตูเข้าประตูตัวเองไปสุรศักดิ์มนตรีนะคะ
นี่สับเข้าตัวเอง คือ ต้องบอกว่าอัสสัมชัญธนบุรีเนี่ยเล่นใช้แท็กติกนะครับรับในแดนตัวเองทั้งที่ว่าเป็นทีมที่มาตรฐานจะดูเหนือกว่าทุกๆทีม แต่ play เล่นแบบ play safe
ค่ะ
เน้นแท็กติก ชัวร์ๆเลยครับเพราะว่าโค้ชธรสรภูมิบอก สุรศักดิ์มนตรีเก่ง เพราะนั้นบางทีไปบุกแข่งเนี่ยอาจจะพลาดได้
โดน สวนกลับตีเสมอและเกมมันจะพลิกได้
มันเก่งต้องเล่นแบบนี้ใช้แท็กติกเลยโอ้โหแล้วก็ทำให้ทีมได้แชมป์3สมัยติดต่อกัน
ค่ะ นะคะ สุดยอดมากๆนะคะ
นี่
หลังเกมนะคะก็มีการได้มอบรางวัลพิเศษต่างๆด้วยนะคะนอกจากรางวัลรองชนะเลิศแล้วก็ชิงรางวัลที่เป็นผู้ชนะเลิศเป็นแชมป์นะคะก็จะมีรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมค่ะเป็นวิริศพลชนกวินกุลนะคะ
ครับ เป็นไงฮะ นี่น้องวิลิตพลจำชื่อไว้ดีนะฮะ
นี่ใช่แล้วจากอัสสัมชัญธนบุรีนะคะรับทุนการศึกษา
วิลิตพล
25,000 บาทแล้วก็ได้ร่วมประสบการณ์พิเศษกับนักเตะทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ประเทศอังกฤษนะคะ
ใช่ครับ
ดาวซันโวค่ะ วิสรุตอิ่มอุระจากสุรศักดิ์มนตรี 14 ประตู
4 ลูกผู้ฝึกสอนยอดเยี่ยมครับนี่ครับมาสเตอร์ธรสรภูมิก็ไปอังกฤษด้วย
ค่ะ นี่
นะฮะไปอังกฤษด้วยไปดูแมนยูด้วย
ทีมแฟร์เพลย์หรือว่ามารยาทยอดเยี่ยมนะคะโรงเรียนกีฬาจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ ได้รับทุนการศึกษา 30,000 บาทและทีมเชียร์ยอดเยี่ยมโรงเรียนท่าข้ามพิทยาคมรับทุนการศึกษา
ครับ
30,000 บาทค่ะ
และแชมป์3สมัยติดต่อกันครับอัสสัมชัญธนบุรีนักกีฬารางวัลพิเศษนะฮะนี่
นี่ได้ไปสัมผัส
ไปอังกฤษนะครับ
บรรยากาศ ใกล้ชิดนะคะ
แมนยูนี่
นี่
รองชนะเลิศไม่เป็นไรครับสุรศักดิ์มนตรี
ยอดเยี่ยมแล้วนะคะ
ถือว่ามาชิงชนะเลิศมีผลงานที่ยอดเยี่ยมจริงๆครับรองแชมป์ได้ 150,000 แชมป์นะครับ ได้ 300,000 นะครับ รวมๆแล้วเนี่ยอัสสัมชัญธนบุรีน่าจะได้เกือบ 500,000 นะครับน่าจะเกินประมาณนี้เนี่ยครับมาสเตอร์ทอน
ใช่ค่ะ นี่ก็เป็นเวทีที่ต้องบอกว่าแจ้งเกิดให้กับน้องๆเยาวชนนะคะที่มี
นี่เยี่ยมครับโอ้ เอาถ้วยไปเลยฮะแชมป์กีฬาเจ็ดสีนี่ยกถ้วยให้กับอัสสัมชัญธนบุรีไปเก็บไว้ที่ตู้โชว์ได้ข่าวว่าเต็มหมดแล้วครับ
ฝีไม้ลายมือในเรื่องของการเล่นฟุตบอล แฮตทริกแฮตทริกนะนี่ถือว่าทำแฮตทริก
ต้องฮะ ต้องต่อตู้แล้วนะฮะ คุณณรงค์วิทย์อุ่นแสงจันทร์ผู้อำนวยการโครงการต้องต่อตู้แล้วนะฮะเพราะว่าได้แชมป์มากมายเหลือเกินแล้ววันนี้ครับอัสสัมชัญธนบุรีจะชิงแชมป์18
สุดยอดมาก
ปีกอกับสตรีวิทยา2นะฮะซึ่ง
โหได้ทุกรุ่นเลยนะคะ
ครับผม
ก็อันนี้เป็นจบกันไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปลายปีนี้ช่วงปลายปีก็
ครับกลับมาใหม่
เริ่มกันใหม่ นะคะก็ลองเก็บตัวฝึกซ้อมกันให้ดีมาดูมวยไทยเจ็ดสีกันดีกว่าเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา
นะครับ ครับ